เอาเจริญพร เจริญพรพี่น้องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังเนาะ สิพามาเบิ่งอ่า บ้านเฮาเอิ้นว่าอีลุง ภาษาอีสานเอิ้นว่าอีลุง แต่ว่าภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งใด ต้องเว้าสุภาพเด้อพี่น้อง จั่งใดจั่งว่าเว้าสุภาพติ เพิ่นบ่ให้ว่าอีให้เอิ้นนางลุงนี่ๆๆพี่น้องเห็นบ่ ฝนตกรินเซาใหม่ๆ พระมหาก็เลยพามาย่างเล่นเบิ่งชมบรรยากาศ โอ้มีฮอดนักร้องตัวนี้ นักร้องเทิงหอระฆัง พ่อใหญ่หลวดเลาร้องเพลง พาพี่น้องมาย่างชมบรรยากาศ รอบวัดเนาะพี่น้องเนาะ ย่างชมบรรยากาศ แดด แดดออกช่วงนี้ก็เวลาประมาณจัก สี่ห้าโมงแลงนี่แหละครับ ชมบรรยากาศรอบวัดรอบวา พี่น้องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังผู้ลางคนว่า พระมหาไปไสน้อบ่ได้เห็นเทศน์แหล่บางเว้นนี่อ่าถ่ายทอดสดเทปเก่าอยู่แต่พี่น้องถ่ายทอดสดเทปเก่าอยู่ ว่ามาอ้วนแต่ว่า ท่วงเจ้าของเด้พี่น้อง อืม ดอกไม้ก็บ่ค่อยได้อยู่ก็บ่ค่อยได้ดกหญ้าพี่น้อง ดอกไม้ ชมสวนดอกไม้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ญาติโยมทั้งหลายนี่ก็คือบรรยากาศรอบวัดนะครับบรรยากาศรอบวัดพุ่นก็สิแม่น อีลุงเห็นบ่พุ่นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นอีลุงบ่เพิ่นบอกว่าเห็นอีลุงอย่าซี้เด้ แต่กี้เป็นเด็กน้อยสิเว้าให้ฟังผู้เฒ่าตัว ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตัวเด็กน้อยคันเห็นอีลุงคันซี้ให้จกดากมาอมปะนะ <laughs> โอ้ยก็บ่กล้าซี้แหล้วมันบ่แม่นดอกพี่น้องซุมื้อนี้มันบ่แม่นดอกผู้เฒ่าตัวเด็กน้อยซื่อๆมันเกิดจากละอองน้ำ สังเกตได้ง่ายเฮาอยากเห็นลุงนี่ยามแดดออกเฮาสีดน้ำอยู่เทิงฟ้าละอองน้ำมันเป็นฝอยๆปุยๆ สามารถเบิ่งได้นะพี่น้องเนาะอันนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดนะ นี่ก็สวนดอกไม้สวนดอก คุณนายตื่นสาย หน้าสถานีพระมหานี่แหละ นี่ก็เป็นสถานีพระมหาที่พระมหาอยู่ นะออกอากาศสดนี่ก็คือเสาสถานีวิทยุ เสาสถานีวิทยุบรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นดียามมื้อแลง เบิ่งนางลุงภาษาอีสานก็เอิ้นว่าอีลุงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเว้าหนึ่งให้พี่น้องฟังช่วงนี้โควิดงานก็ยกเลิกไปหลายงาน ช่วงโควิดนี่ก็ยกเลิกไปหลายงานเด้อญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมอาจสิ อ่าว่าพระมหาไปไสบ่ได้ไปเทศน์บ่ อ่าพระมหาก็สิบอกญาติโยมว่างานก็มีหลายอยู่แต่ว่าโควิดมา ก็ไปไสก็บ่ได้ คันออกจากวัดก็เข้าวัดยาก เข้าวัดยากจั่งใดติ เข้าวัดยากก็ แนวเดินทางไปเทศน์หม้องอื่นเนาะพี่น้องเนาะ แนวเดินทางไปเทศน์หม้องอื่น เฮาก็ต้องระมัดระวังตัวเจ้าของนิดนึงหาแต่ไปติดเชื้อมาแต่ทางอื่นจั่งซี้ก็เข้าวัดยากผู้อยู่วัดเพิ่นก็คิดยากซะเดะบาดนี้ก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสก็เลยงานพอดีงานเจ้าภาพโทรมาจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้ยกเลิกไปบ่แม่นยกเลิกดอกพี่น้องเลื่อนแบบบ่มีกำหนดว่าซั่นอ่าต่างหม้องก็มีโควิดก็ต้องระมัดระวังรักษาเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อโรคอันนี้ผู้ลางคนก็ปัวเซาผู้ลางคนก็ปัวบ่เซาเห็นบ่คือจั่งอยู่ทางอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์เป็นบ่ทันพอโดนตายซ้ำพี่น้องผู้ใดก็ย้านคือกันในโรคอันนี้ก็ได้โรคเห็นแต่โรคอันห่ากินไก่ตะกี้เนาะห่าลงไก่ตะกี้บัดนี้สิมาลงคนบ่จักคือแม่นโรคอิหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งชมบรรยากาศญาติโยมทั้งหลายอ่าต้นต้นหมากประดับต้นหมากประดับอ่าอันนี้ก็เป็นสวนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสวนแคคตัสสวนแคคตัสคุณพระสวนแคคตัสคุณพระนี่ก็สิมีอ่าพวกกระบองเพชรของอ่าหลวงพี่ต้นหรือว่าของพระอาจารย์วัชราเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวสิพาเปิดเรือนเพิ่นเบิ่งก่อนสิล็อกไว้ให้อยู่เด้ออืมนี่เบิ่งสวนแคคตัสต้นดอกไม้กระบองเพชรกระบองเพชรผู้ใดมักเลี้ยงพี่น้องแต่ว่าพระมหานี่ว่ามันงามอยู่แต่ว่าพระมหาเลี้ยงบ่ได้เป็นหยังจึงบ่มักเลี้ยงกระบองเพชรเบิ่งเสียนมันโอ้เสียนพะนะเบิ่งหนามมันดูพี่น้องพู้นน่ะแหลมคือหยังนี่เบิ่งเบิ่งซูนจักหน่อยกันน่ะเออๆๆๆๆตาย้านคือหยังเด้ญาติโยมทั้งหลายอือเสียนมันตาย้านคือหยังเดะบ่แม่นธรรมดาเด้ญาติโยมดอกไม้นี่งามเราต้องอยู่กับธรรมชาติตัวเพิ่นว่าธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญทำไมถึงว่าธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญมันทำให้เราเย็นจิตเย็นกายสบายใจดีอู้ย่างไปย่างมาเห็นฮอดตัวอันนี้พี่น้องจิ้งเหลนภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้โกะว่าเถาะไปอืมภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้โกะเบิ่งกระบองเพชรเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เลยย่างเข้ามาชมบรรยากาศซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องของพระอาจารย์ต้นเพิ่นมีแต่ต้นงามๆเด้อญาติโยมเพิ่นเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งถ้าชมเพิ่นก็มักธรรมชาติคือกันพระมหาก็มักธรรมชาติแต่ว่ามักคนละแบบพระมหาก็ว่ามันงามอยู่แต่ว่าเลี้ยงบ่ได้เป็นหยังจั่งเลี้ยงบ่ได้มันตำมือเสี้ยนมันตำมือซั้นเดะเลยเลี้ยงบ่ได้เนาะเอานี่ก็คือบรรยากาศให้ญาติโยมได้เบิ่งได้ชมเนาะเอาบัดนี้สิพาย่างไปเบิ่งทางนอกเดี๋ยวล็อกไว้เพิ่นก่อน เดี๋ยวล็อกไว้ให้เพิ่น เจ้าของเพิ่นบ่อยู่มาลอยเปิดของเพิ่น ล็อกจั่งใดล่ะบาดนี้เขาสิเลยก็สิเลยว่าขโมย เขาเลยสิว่าขโมยเขามาเปิดเบิ่งแล้วล็อกบ่ได้ ล็อกได้แล้วล็อกได้แล้ว ล็อกได้แล้วเอาพี่น้อง ภาพญาติโยมมาเบิ่งอั่นอีลุงซื่อๆดอก เออพู้นนะครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ขอเจริญพร